สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่เป็นสุขนะคะ รายการที่จะทำให้บ้านของคุณอยู่เป็นสุขโดยใช้หลักศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เรามาอยู่กันที่โครงการสิริเพชรราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะคะ โครงการนี้เป็นทาวน์โฮมค่ะ วันนี้อาจารย์สมชัยจะมาไขทุกฮวงจุ้ยของโครงการนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อ้าวสวัสดีครับกิฟต์
สวัสดีค่ะโอ้เมื่อกี้เข้ามาจากหน้าโครงการโครงการบ้านดูร่มรื่นมีต้นไม้สีเขียวเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวบ้านเป็นสีเทาค่ะ โครงการนี้เป็นไงบ้างคะตามหลักฮวงจุ้ย
ทิศทางของโครงการนี้เนี่ยจากข้างหน้านะครับที่เรามองเนี่ยเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือตามศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่าเป็นทิศที่ดีคือทิศขยายงานและทิศของการเดินทาง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะครับมีโอกาสที่จะเติบโตทางด้านการงานและที่สำคัญมีโอกาสที่จะทำธุรกิจกับต่างประเทศด้วยเพราะว่าจะต้องเดินทางนะครับแล้วที่อาจารย์สังเกตของโครงการบ้านหลังนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์ชอบตรงที่ว่าเมื่อด้านนี้หันทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้านนี้ก็ต้องหันทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วบังเอิญโครงการนี้มีบ้านแค่สองแนวก็คือหันด้านนี้กับหันด้านนี้เพราะฉะนั้นทั้งสองทิศเลยของบ้านหลังนี้ดีทั้งคู่ในศาสตร์ฮวงจุ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วทั้งสองทิศเนี่ยเป็นทิศของธาตุดิน
ค่ะ
อาจารย์แนะนำว่าคนที่เกิดธาตุโลหะ โลหะเกิดจากดินถูกไหมฮะเมื่อคนธาตุโลหะที่เกิดปีลงท้ายด้วยพศด้วยสามและสี่มาซื้อจะยิ่งประสบความสำเร็จใหญ่เลยนะครับ
อืม
และอีกอันนึงเนื่องจากทิศที่หันเนี่ยเป็นธาตุดิน
ค่ะ
คนที่เป็นธาตุไม้ไม้ชนะดินก็สามารถที่จะซื้อบ้านแล้วก็สามารถที่จะปกครองบ้านได้ดี
อืม
สามารถจะบริหารบ้านได้ดีก็คือบ้านจะมีความสุขคนธาตุไม้ก็คือคนที่เกิดปีลงท้ายด้วยเจ็ดกับแปดนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดใครที่เป็นคนธาตุดินก็ซื้อบ้านที่เป็นธาตุดินเมื่อเราอยู่ในบ้านที่ทิศตรงกับของเราเราก็จะมีสุขภาพดีนอกจากสุขภาพดีแล้วเรายังมีความมั่นใจเกิดบารมีกับตัวเราด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ทำเลในย่านนี้เป็นไงบ้างคะอาจารย์ เพราะว่าเห็นบอกว่าอยู่ในโซนนนทบุรี
อ่าจากสิ่ง
ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมเลย
อ่า ถ้าเราเข้ามาในโครงการเนี่ยจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดของการอยู่อาศัยคือเรื่องของความสงบและเสียง
ค่ะ
จากที่อาจารย์ดูด้านด้านข้างก็จะมีโครงการหมู่บ้านจัดสรร
อืม
ด้านหน้าก็จะมีหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
นั่นหมายถึงบริเวณนี้จะไม่พลุกพล่าน เหมาะกับการอยู่อาศัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเข้ามาแล้วจะได้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว
อืม อืม ค่ะ
นะครับไม่พลุกพล่านเกินไป
อืม
และเท่าที่อาจารย์ดูก็คือโครงการมีจำนวนบ้านไม่มาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็จะไม่พลุกพล่านจะไม่มีคนมามากมายการอยู่อาศัยก็ดีบ้านของโครงการนี้หันหน้าได้ดีประตูหันได้ดีก็คือหันในทิศที่เป็นประโยชน์หันในทิศที่สามารถสร้างกำไรแล้วก็ขยายงานได้ดีถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งครับเท่าที่ดูมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ภายในโครงการสิริเพชรราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์กันแล้วนะคะ โครงการนี้เมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่าทิศทางโครงการดีมาก
ดีมาก
มาดูกันว่าการทิศทางการตั้งตัวบ้านเป็นยังไงคะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าเรามองภาพเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน
ตรง ค่ะ อืม
นะครับแล้วเป็นการตรงข้ามที่ไปตลอดทั้งแนวเห็นไหมฮะตลอดทั้งแนวแล้วโครงการของที่สิริเพสเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่มีเฉพาะบ้านที่หันในแนวนี้ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันออกเฉียงใต้อาจารย์แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการความร่ำรวยให้ซื้อบ้านที่อยู่ด้านนี้ที่หันตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นทิศของทรัพย์ทิศของความสำเร็จส่วนคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆ
ค่ะ
หรือคนที่ต้องการความก้าวหน้าในงานให้หันทางด้านนี้
ค่ะ
เพราะด้านนี้คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าบ้านทั้งสองฝั่งดีทั้งคู่โครงการนี้ถือว่าหน้าบ้านหันได้ถูกต้อง
อืม ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดการหันทิศทางเหล่านี้คือทิศของธาตุดินแล้วดินเนี่ยเสริมธาตุโลหะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดธาตุโลหะมาซื้อบ้านในโครงการนี้ดีที่สุดนะครับ
แต่ว่าสีโครงการนี้ค่ะอาจารย์จะเป็นสีเทากับสีออกส้มอิฐ
ครับสีเทากับส้มอิฐ
เหมาะกับธาตุไหนคะเนี่ย
จริงๆแล้วสีเทาเนี่ยมันคือคนธาตุน้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วธาตุอิฐสีแดงเนี่ยธาตุไฟ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันแต่การจัดองค์ประกอบของเขาจัดได้ดีก็คือจัดได้แม้ว่าจะเป็นธาตุที่อยู่ตรงกันข้ามกันแต่ความพอเหมาะพอดีก็จะพอดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ไฟ สีก็คือไฟจะไม่เยอะมากใช้สีเทาเป็นส่วนใหญ่
ใช่ เข้ามาก็จะมีความรู้สึกสงบได้อยู่ในทำเลที่ไม่พลุกพล่านเกินไป
ค่ะ
ถือว่าเป็นทำเลที่สามารถพักผ่อนได้ดีนะครับ
จำนวนหลังของในโครงการบ้านก็น้อยไม่ไม่ถึงร้อยหลัง
ครับเรามาดูตรงนี้ตามอาจารย์มานิดนึง
อ่า ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับเมื่อเราเปิดประตูขึ้นมา
ค่ะ
ประตู
ประตูรั้ว
จะไม่ตรงกับประตูบ้านซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีถ้าคุณเปิดเฉพาะประตูฝั่งนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือประตูรั้วที่เข้ากับประตูเข้าบ้านไม่ตรงกันถือว่าในในเรื่องของฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการเปิดประตูที่ดี
อ่า ค่ะ อืม
นะครับคือเปิดแล้วไม่ชนกับประตูหลัก
ค่ะ
นะครับ
ทิศทางประตูก็โอเคดีอยู่แล้วรวย
อ่าและที่สำคัญที่สุดโครงการนี้ถ้าอาจารย์สังเกตคือการวางเสาไฟ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในโครงการนี้เสาไฟฟ้าค่อนข้างน้อยแล้วอยู่แค่ฝั่งเดียว
ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเสาไฟฟ้าเนี่ยเขาก็วางได้ดีก็คือเขาวางไว้ตรงกลางของบ้านพอดีเห็นไหมฮะถ้าเรามองว่าเขาจะวางที่ตรงกลางกำแพงพอดีไม่ไปอยู่นะขวางหน้าบ้านซึ่งตามหลักแล้วเสาไฟฟ้าที่ดีต้องไม่ขวางหน้าบ้านโครงการนี้วางเสาไฟฟ้าที่อยู่ที่ตรงกำแพงกั้นระหว่างอาคารสองอาคารถือว่าใช้ได้ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการอยู่อาศัยนะครับใช้ได้เลยครับ
ค่ะ อืม วันนี้ก็ทัวร์โครงการสิริเพชรราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์กันมาทั่วแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ เตรียมพบกับอีเวนต์ครั้งแรกของโครงการสิริเพชรราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์กับการเปิดตัวทาวน์โฮมอัจฉริยะนะคะ จะอัจฉริยะยังไงต้องมาดูกันที่โครงการนี้ค่ะสำหรับวันนี้กิฟและอาจารย์สมชัยต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอยู่เป็นสุขทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องทาง YouTube TerraBKK และ Facebook Fanpage TerraBKK และอย่าลืมนะคะ Subscribe ช่องทาง YouTube TerraBKK แล้วพบกันเวลา สิบโมงครึ่งทุกวันพุธค่ะ